สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคำเตือน อดีตสามีพิ้งกี้ ย้อนเปิดคำเตือน อดีตสามีที่เคยเตือนพิ้งกี้ก่อนถูกคุมขังคดี Forex 3D วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนเปิดคำเตือนอดีตสามีที่เคยเตือนพิ้งกี้สาวิกาที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลก่อนถูกคุมขังคดี Forex 3D นับว่าเป็นประเด็นร้อนในสังคมในโลกออนไลน์ที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจสำหรับกรณีนางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกาโดนจับพร้อมมารดาสริญญาชัยเดชและพี่ชายกิติเชษฐ์ชัยเดชพร้อมกับพวกรวม 19 คนในคดีแชร์ Forex 3D โดยมีผู้เสียหายจำนวน 9,824 คน และจำนวนเงินเสียหายรวม 2,489,820,321 บาท 52 สตางค์ โดยทางด้านพิ้งกี้สาวิกากับคุณแม่ได้ถูกคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางในทันทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นเวลา 5 วัน และทางด้านทัณฑสถานหญิงกลางสั่งห้ามเยี่ยมพิ้งกี้สาวิกาและคุณแม่พิ้งกี้ ซึ่งทางด้านพิ้งกี้สาวิกาและคุณแม่ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินขอปล่อยชั่วคราว แต่ในเวลาต่อมาศาลอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก กรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวแล้ว จำเลยที่ 2 และ 3 น่าจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ยกคำร้อง และคุมตัวเข้าเรือนจำทัณฑสถานหญิงกลางในทันที วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนเปิดคำเตือนอดีตสามีที่เคยเตือนพิ้งกี้สาวิกาที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลก่อนถูกคุมขังคดี Forex 3D ซึ่งครั้งหนึ่ง อดีตสามีไฮโซดังเคยเปิดใจหลังประกาศเลิกราว่า ผมพูดตรงๆนะ ผมสงสารน้องเขา เพราะว่าตอนจบผมมองไปไกลๆน้องเขาจะไม่เหลืออะไรเลย คนรอบๆเขาเอาไปหมด เพราะผมไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้ เวลาผมระลึกถึงผู้หญิงคนนี้ มันไม่ได้มีความรักนะ มันมีแต่ความเป็นห่วง แต่มือมันล้วงไม่ถึง เป็นห่วงในที่นี้ไม่ใช่จะเอาเงินไปให้นะ ในมุมของคนอายุ 40 กว่าปี ถ้าดำเนินชีวิตแบบนี้ตอนจบจะเหลืออะไร ในขณะที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์เข้ามาคอมเมนต์ถึงบทสัมภาษณ์ดังกล่าวอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ